ค่ะงานวิจัยนะคะก็มีชื่อว่าการกระจายเชิงพื้นที่และพื้นที่ให้บริการของโรงพยาบาลสนามนะคะเพื่อรองรับผู้ป่วยนะคะโควิด สิบเก้า นะคะจากการที่มีโรคระบาดโควิดนะคะก็ทำให้ความสามารถในการรองรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลหลักนะคะมีไม่เพียงพอนะคะจึงทำให้เกิดมีโรงพยาบาลสนามขึ้นมานะคะอย่างเรื่องของโรงพยาบาลสนามนะคะหมายถึงสถานที่ที่ให้การดูแลรักษาพยาบาลกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการนะคะหรือก็มีอาการน้อยนะคะแล้วก็กรณีมีการระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยเกินกว่าศักยภาพของโรงพยาบาลทั่วไปนะคะก็จะทำให้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะคะโดยที่หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือเจ้าของพื้นที่นะคะนั้นๆนะคะสถานที่ตั้งเนี่ยได้แก่วัดโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือสนามกีฬาหรือหอประชุมต่างๆนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะก็เพื่อวิเคราะห์การกระจายและวิเคราะห์ขอบเขตเชิงพื้นที่นะคะการให้บริการของโรงพยาบาลสนามนะคะพื้นที่ที่มีการควบคุมและเข้มงวดสูงสุดนะคะโดย การพิจารณาจากปัจจัยเชิงพื้นที่แล้วก็ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆนะคะสำหรับผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะก็จะได้แก่ฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องรวมถึงขั้นตอนนะคะแล้วก็รวมถึงแบบจำลองแล้วก็แนวคิดการวิเคราะห์ของงานวิจัยครั้งนี้นะคะผลการวิจัยเนี่ยก็ยังสามารถช่วยในการวางแผนเชิงพื้นที่นะคะด้านการจัดการสาธารณสุขต่างๆนะคะหรือว่าจะไปประยุกต์ใช้กับเรื่องสาธารณภัยภัยพิบัติต่างๆนะคะหรือต่อยอดสถานที่ดูแลผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่มเปราะบางใช้เป็น ที่หลบภัยนะคะเป็นเป็นศูนย์พักคอยต่างๆได้นะคะสำหรับพื้นที่ศึกษาก็จะเป็นสามจังหวัดนะคะก็คือกรุงเทพปทุมธานีแล้วก็นนทบุรีขอสรุปนะคะข้อค้นพบแล้วก็การวิเคราะห์เบื้องต้นในการวิจัยนี้นะคะข้อหนึ่งนะคะการกระจายเชิงพื้นที่ของโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ศึกษานะคะก็เป็นแบบกลุ่มก้อนนะคะหรือกระจุกตัวมักจะมีที่ตั้งตามแนวถนนสายหลักนะคะบริเวณพื้นที่เมืองนะคะแล้วก็พื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นนะคะข้อที่สองประเภทของโรงพยาบาลสนามเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น โรงพยาบาลเดิมอยู่แล้วนะคะรองลงมาก็เช่นส สถานที่ราชการแล้วก็พื้นที่เอกชนอื่นๆนะคะข้อที่สามถึงแม้ว่าเราจะพบว่าพื้นที่เมืองแล้วก็พื้นที่อยู่อาศัยอื่นๆเนี่ยที่อยู่ภายใต้ภายในพื้นที่บริการสิบกิโลเมตรจากโรงพยาบาลสนามเนี่ย นะคะก็คือมีมีประชากรมีเป็นพื้นที่เมืองแต่ว่าก็ยังมีบางจุดที่มีคนอาศัยอยู่และเป็นพื้นที่เมืองแต่ว่าไม่ได้อยู่ภายใต้พื้นที่บริการของโรงพยาบาลสนามนะคะซึ่งอาอาจจะเป็นไปได้ว่าประชากรที่อยู่อาศัยพื้นที่เหล่านั้นอาจจะไปเลือกโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กว่านะคะในจังหวัดอื่นนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ พื้นที่การให้บริการของโรงพยาบาลสนามใน กรุงเทพมหานครนะคะ ครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งหมดของจังหวัดนะคะ ในขณะที่ ในจังหวัดนนทบุรีนะคะ ปทุมธานีนะคะ ครอบคลุมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ